หก ข้อด้อย iPhone 13 อย่าเพิ่งซื้อถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ อีกหนึ่งเหตุผลที่หลายๆคนรอซื้อ iPhone 13 Pro นั่นก็คือ หน้าจอที่เรียกได้ว่าจัดเต็มสุดกับจอ Promotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แน่นอนว่าจอดีขนาดนี้ ฟิล์มที่จะนำมาติดหน้าจอก็คงต้องพรีเมียมเหมือนกัน นี่เลยฟิล์มกระจกกันรอยสุดพรีเมียมจาก Apple Men ซึ่งคราวนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันที่หลายๆคนต้องการ ทั้งนวัตกรรม Blue Light Cut ตัดแสงสีฟ้า แสงหน้าจอที่เป็นอันตรายต่อดวงตา ลดอาการตาล้า อาการอักเสบจากการจ้องหน้าจอนานๆ ช่วยให้สบายตามากขึ้น หน้าจอสีสันสดใสให้ภาพชัด สีไม่ drop เหมือนหน้าจอโทรศัพท์แท้ และกระจกที่แข็งแรงขึ้นถึง สาม เท่า กันแรงกระแทกได้ สาม เมตร ดีไซน์กระจกบางลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผิวสัมผัสเหมือนไม่ได้ติดฟิล์ม ที่สำคัญรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม เปลี่ยนใหม่ได้ฟรีถ้ากระจกมีรอย และตอนนี้มี Promotion Pre - Order สำหรับฟิล์มกระจก iPhone 13 Series ลดทันที สามร้อย บาททุกรุ่น สนใจดูรายละเอียดที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย หนึ่ง สุดเฟล Touch ไอ ดี ยังไม่มา สิ่งที่ตอกย้ำ Apple ว่าไม่แคร์ผู้ใช้ คือการดึงดันที่จะใช้ Face ไอ ดี แบบเพียวๆ โดยที่ไม่มี Touch ไอ ดี ต่อไปอีกหนึ่งปี ถึงแม้ว่าสถานการณ์โลกจะชี้ชัดแล้วว่าเรายังต้องใส่หน้ากากออกนอกบ้านไปอีกหนึ่งปี ถึงแม้ว่าปีที่แล้ว Apple จะแก้เกมด้วยการใช้ Apple Watch มาช่วยยืนยันทำให้เราใช้ Face ไอ ดี ปลดล็อกเครื่องได้ แม้จะใส่หน้ากาก แต่ถ้าใครเคยใช้จริงๆ จะรู้ว่ามันมีปัญหาไม่เสถียร และมันใช้งานกับแอปธนาคารหรือแอปจ่ายเงินต่างๆไม่ได้ สอง ยังใช้ Lightning Port และไม่แคร์ ยู เอส บี Type C ในขณะที่อุปกรณ์ใหม่ๆของ Apple เปลี่ยนมาใช้ ยู เอส บี Type C กันหมดแล้ว ซึ่ง iPad mini ล่าสุดก็ใช้ ยู เอส บี Type C ยกเว้น iPad Gen เก้า แต่มือถือเรือธงของ Apple ยังใช้ Lightning Port อยู่ดี ซึ่งการเปลี่ยนจาก Lightning Port มาเป็น ยู เอส บี Type C มีข้อดีหลายๆอย่าง แต่ Apple ก็ดันใช้ Lightning Port มาตั้งแต่ iPhone ห้า แล้วแหละ สาม Cinematic Mode ที่ถ่ายได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส หนึ่งฟีเจอร์สุดเด่นของ iPhone 13 นั่นก็คือการใช้ เอ ไอ มาประมวลผลการถ่ายวิดีโอ ทำให้สามารถเลือกระยะชัดลึกเบลอวิดีโอได้ ซึ่งตามวิดีโอนำเสนอของ Apple ก็เชื่อว่าจะเป็นฟังก์ชันที่ดี ใช้ถ่ายหนังได้สวยงาม แต่ประสิทธิภาพของชิป เอ สิบห้า นั้นกลับสามารถประมวลผลวิดีโอได้เพียงความละเอียดพื้นฐาน หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้น สี่ ไม่ควรใช้ iPhone แปะบนมอเตอร์ไซค์ แต่ดูโฆษณานี้สิ เมื่อเร็วๆนี้ Apple เพิ่งเผยบทความว่าการติดตั้ง iPhone เข้ากับมอเตอร์ไซค์อาจจะทำให้กล้องที่มีระบบ โอ ไอ เอส เสียหายจากการสั่นในระหว่างขับขี่ แต่โฆษณาล่าสุดของ Apple ก็ชวนให้ผู้ชมเข้าใจผิดว่าการใช้งาน iPhone บนมอเตอร์ไซค์ไม่มีปัญหา แต่จริงๆแล้ว Apple ก็ได้แอบเขียนข้อความเตือนไว้ในคลิปอยู่นะ ห้า Promotion ที่มาแค่รุ่น Pro โดยโทรศัพท์ส่วนใหญ่รวมไปถึง iPhone สิบสอง ก็ยังมี refresh rate ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส หรือ หกสิบ เฮิรตซ์ แต่บางรุ่นท็อปๆอย่างเช่น Galaxy เอส ยี่สิบ หรือ Galaxy Z Flip ที่ออกมาใหม่ จะมีอัตรา refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และ iPhone 13 รุ่นที่มีอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ก็จะมีแค่รุ่น Pro เท่านั้น ส่วน iPhone 13 และ สิบสาม mini ก็ยังคงมีอัตรา refresh rate ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ ปกติไม่เปลี่ยนแปลง หก Always on Display ก็ยังไม่มา Always on Display ถือว่าเป็นลูกเล่นที่อยู่บนมือถือมาอย่างยาวนาน กับการแสดงข้อมูลต่างๆ บนหน้าจอ Lock Screen ไม่ว่าจะเป็นเวลา การแจ้งเตือน หรือแม้กระทั่งเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ โดยไม่ต้องปลดล็อกหน้าจอ ซึ่ง iPhone ยังไม่รองรับฟีเจอร์ดังกล่าว และคงต้องรอต่อไป ไม่รู้ว่านานแค่ไหน แต่ก็คงได้แค่รอ แน่นอนว่ากดติดตาม Apple Alert ได้เลย เพื่ออัปเดตข่าวสารวงการ iPhone แล้วคุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวเกี่ยวกับ Apple